ตอนนี้จะคุยกับยายอายุร้อยปี ยายจำได้ไหมอายุเท่าไหร่ตอนนี้ อายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุเท่าไหร่ ยายอายุเท่าไหร่ จำไม่ได้แล้ว กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยังยาย
ยัง
ยังไม่กิน
เออ
เอ้าเมื่อกี้ให้กินไปแล้วเที่ยวไม่ใช่เหรอ
เออ
อิ่มหรือยังไม่อิ่ม
ยังไม่ได้
ยังไม่อิ่ม กินไปแล้วแต่ยังไม่อิ่ม กินอีกไหม
ถามที่มีลูกป่ะ
มีลูกกี่คน มีลูกกี่คนตอนนี้ยายมีลูกอยู่กี่คน เอ๊ะ
โอ้โห
กี่คนอ่ะ นี่ใคร คนเนี้ย
ยอม
ช้องเหรอ มาบ่อยไหมยายช้องอ่ะ มาบ่อยเปล่า ไม่ค่อยมา
เออ
มาบ่อยไหมยายช้องมาบ่อยเปล่า
มือ
เออ
แฮไม่ได้ยิน
อืม ไม่ได้ยินแล้ว
ขา
อืม
ขา
เจ็บขาเหรอ
ปวดขา
เนี่ยเจ็บขา
ปวดขา
ปวดขา เดินไหวไหมไม่ไหวแล้ว
เออ
อายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว
เดินไป
ฮะ
เก้าสิบแล้ว
เก้าสิบ
เก้าเก้าสิบ
เก้าสิบหรือร้อย
เออ
ร้อยยัง
ยัง
ยัง
ยังไม่ร้อยอ่ะ
โอ้
โอ้ยาย ยายบอกยังไม่ร้อยจริงอายุยายหนึ่งร้อยปี เข้าหนึ่งร้อยปีแล้ว
ร้อยปีแล้วจ้า
ร้อยปีแล้วจ้าเดี๋ยวทำไมจะอาบน้ำหนาวหรือร้อน หนาวหรือร้อนร้อนไหม
หนาว
หนาวเนี่ย
หนาว
พัดลมจ่อยายยายบอกว่าหนาว ที่จริงยายอาจจะร้อนก็ได้ใช่ไหม ร้อนหรือหนาวยืนยันร้อนหรือหนาว ร้อนหรือหนาว
ไปอาบน้ำกัน
อาบน้ำ
อาบน้ำไหม
ไม่อาบ
อาบไม่อาบ
ไม่อาบทำไมเพราะอะไร
ไม่อาบ
เพราะอะไรถึงไม่อาบ
อ้าวตอบ
ทำไมถึงไม่อาบน้ำ ทำไมถึงไม่อาบน้ำ
หนาว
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 <laughs> ยายหนาว
อ้าวแป้งมีแล้ว
หนาวแต่แต่พัดลมจ่อยายยายบอกหนาวไม่อาบน้ำแล้วอ่า
หนาวแต่เปิดพัดลมแบบดูดิ
อ่าขอให้ยายอายุร้อยยี่สิบปี อยู่ไหมร้อยยี่สิบปี
เออ
นะอยู่อีกร้อยยี่สิบปี อ่า ยกนิ้วโอเค
ใครเลี้ยงคนเลี้ยงจะอยู่เปล่าร้อยยี่สิบปี
เออ